ตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีจัดโครงการประกวดการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าและยุทธวิธีตำรวจประจำปี 2568 โดยมีพลตำรวจตรีเกียรติศักดิ์ สะทองออย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานเปิดงาน ที่ลานฝึกจินดาทองอำเภอเมืองปราจีนบุรี มีตำรวจจาก 11 สถานีเข้าร่วมการฝึกและตรวจสอบ พร้อมเน้นการฝึกเสมือนสถานการณ์จริง เพื่อเพิ่มความพร้อม ทักษะและมาตรฐานการทำงานของเจ้าหน้าที่ การฝึกแบ่งเป็น 3 ด้านได้แก่ ท่ามือเปล่า การใช้อาวุธ และการเผชิญเหตุจริง ถือเป็นการทบทวนประจำปี เพื่อให้ตำรวจพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99